น้ำเปล่า product ที่มันเหมือนกันหมด น้ำสิงห์ทำยังไงให้กลายเป็นแบรนด์น้ำที่คนไทยนิยม นั่ง time machine ย้อนกลับไป 30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นขวดน้ำเปล่าในไทยเนี่ยยังเป็นขวดฝาจีบ ซึ่งเปิดยากบางทีมันต้องใช้ที่เปิดขวดทำให้บริษัทบุญรอดที่ตอนนั้นทำเบียร์สิงห์เนี่ยเห็นโอกาส ก็เลยทำน้ำเปล่าขวดแก้วที่เป็นฝา maxi cap ที่จะมีที่ดึงเอาไว้เปิดขวดเนี่ยเป็นเจ้าแรกออกมา ทีนี้พอเทคโนโลยีขวดเปลี่ยน น้ำสิงห์ก็เลยปรับตัวมาใช้ขวด PET ที่ถือไปไหนมาไหนได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่เสี่ยงแตกเหมือนขวดแก้ว แล้วพอเป็นน้ำเปล่าที่เป็น product ที่เหมือนกันในตลาดเนี่ยมันก็ต้องสร้างความแตกต่าง น้ำสิงห์ก็เลยคิดที่จะต่างตั้งแต่วิธีการผลิตเลย คือปกติวิธีการกรองน้ำของหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็จะใช้วิธี RO Reverse Osmosis ซึ่งเป็นวิธีกรองน้ำที่ละเอียดมาก คือแทบจะไม่เหลือแร่ธาตุในน้ำเลย น้ำสิงห์ก็เลยเลือกที่จะใช้วิธี Smart Micro Filter ที่จะกรองแบคทีเรียแล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยออกไปหมดเลยเหมือนกัน แต่ว่ายังคงรักษาแร่ธาตุในน้ำเอาไว้ได้ เพราะมองว่าคนไทยนี่ก็ควรจะได้ดื่มน้ำที่มีคุณภาพ แล้วก็มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับร่างกายนะ ทุกคนก็จะเห็นได้จากความแตกต่างในรสชาติ มีการไป collab กับดิสนีย์ทำฉลากลายมิกกี้เมาส์ที่แต่ละขวดก็จะมีตัวอักษรแล้วก็เอาตัวอักษรมาเรียงกันเป็นคำได้ มีไป collab กับโดเรมอนหรือว่าล่าสุดก็แคร์แบร์เอามาดึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่เป็นแฟนคลับของตัวการ์ตูนเหล่านี้ ส่วนพรีเซนเตอร์เนี่ยก็จะต้องเลือกคนที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายชอบ เช่นถ้าอยากได้กลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่เพิ่ม สิงห์เขาเลยเลือกบิลกินหรือว่าเจ้านายมา แล้วตัวแบรนด์เองเนี่ยก็มีการปรับภาพลักษณ์ให้มันดูทันสมัยอยู่ตลอด สิงห์เขาเพิ่งมีเปลี่ยน CI หรือว่า Corporate Identity ใหม่ อันเนี้ยแบบเดิม ส่วนอันเนี้ยแบบใหม่ ก็ดูมีความอินเตอร์ขึ้น clean ขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลประกอบกันเนี่ยก็ทำให้น้ำสิงห์กลายเป็นหนึ่งในเจ้าตลาดน้ำเปล่าในไทย